สวัสดีครับ ครับนี่ก็จะเป็นการขับทดสอบ AJ C-LIKE นะครับ วันนี้เราจะไปทดสอบระยะทาง นะครับ ที่วิ่งได้ต่อการชาร์จเต็มนะครับ ที่ความเร็ว เต็มที่เลยเกียร์2ยาวๆไปชะอำนะครับ จากหัวหินไปชะอำไปกลับก็ประมาณ 50 โล นะครับ ดูว่าการขับขี่เป็นยังไงระยะทางที่ได้นะครับ จากแบตเดิมๆติดรถ ตัวกล่อง control เดิมๆติดรถนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่เกียร์1นะครับ ความเร็วสูงสุดก็เหมือนเดิมครับ 40 นะครับ หน้าไมล์ขึ้นประมาณ 47 ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับขี่ที่เกียร์2ยาวๆไปนะครับ ก็คือความเร็วเต็มที่เลยประมาณ 53-55 นะครับ เราก็จะมาดูที่ระยะหน้าไมล์ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ว่าตรงกับ GPS หรือแตกต่างจาก GPS เท่าไหร่นะครับ จากการใช้งานจริง อันนี้เราวิ่งในเมืองเดี๋ยวเราขอใช้ นี่ไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูนะครับว่า ไมล์หน้ารถเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับสเกลแบตเตอรี่ เป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ หน้ารถอยู่ที่ตอนออกจากร้านจะอยู่ที่ 1,071 นะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงชะอำ เราจะไปดูกันอีกทีว่า 25 กิโลจากระยะทางจริงเนี่ยที่หน้าไมล์เนี่ยมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ ครับ แล้วก็อีกอย่างคือระดับแบตเตอรี่ นะครับ เราจะดูว่าระดับแบตเตอรี่เนี่ยมันลุกเป็นยังไงนะครับ จาก0ถึง100โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าไมล์60 ความเร็วรถจริงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 54 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตระยะทางทุก 10 กิโลเมตร GPS นะครับ ว่าหน้าไมล์มันจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ GPS เราก็จะวิ่งมาได้ระยะทาง 10 กิโลแล้วนะครับ ก็เห็นบนหน้าไมล์อยู่ที่ 10อยู่ที่ 1,084 นะครับ ก็ออกจากร้าน 1,071 นะครับ ก็ 13 กิโล แต่ GPS เนี่ย 10 กิโล นะครับ ก็มี error อยู่ 3 กิโลทุก 10 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าที่ 20 เนี่ย มันจะ เป็น 26 ไหม โอเคครับ ไปกันต่อครับ ครับก็ที่ 20 กิโลนะครับไมล์ หน้ารถจะอยู่ที่ 1098 นะครับ ก็ตอนออกจากร้านเนี่ยประมาณ 1071 นะครับ ก็ เป็น 27 นะครับ แต่ระยะจริง 20 นะครับ ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 10 กิโลจริงนะครับ หน้าไมล์จะ error ไปประมาณ 3 นะครับ 3 กิโล 3 ถึง 3.5 กิโลประมาณนี้โดยประมาณ ก็ตอนนี้มีอาการแบตยุบมา 1 ขีดนะครับ ที่ 20 กิโลเริ่มมีการยุบให้เห็นนะครับ นะครับ 20 กิโลยุบมา 1 ขีด ก็สำหรับเจ้า C-LIKE นะครับ ก็เป็นรถที่เหมาะสมรรถนะเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในเมือง นะครับ ด้วยความเร็วที่ไม่สูงเกินไป ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ เพราะว่าอยู่ในเมืองเนี่ยความเร็ว 40-50 เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วนะครับ ในการใช้ยวดยานพาหนะในเขตเมือง นะครับ ส่วนสำหรับคนที่จะเอามาใช้ ในการขับไปทำงานไกลๆข้ามเมืองนะครับ ก็ อาจจะอึดอัดหน่อยนะครับ เพราะว่าความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ 55 นะครับ ก็ส่วนสำหรับการเพิ่มความเร็วเนี่ย ของรถได้ก็อาจจะต้องไปทำการเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนกล่องเป็นกล่อง EM เพื่อเพิ่มความเร็วไปให้มากขึ้นนะครับ อาจจะกลายเป็น 80 กิโลเป็น 100 กิโลก็อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละคน นะครับ แต่การ modify รถ แบบนั้นนะครับ ก็จะทำให้ประกันของรถเนี่ยหมดลงนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยจะมีประกัน ต้องเป็นสภาพเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่เดิม มอเตอร์เดิมนะครับ แล้วก็ กล่อง control เดิมนะครับ เดี๋ยวจะขอกลับรถ ก่อนนะครับ ครับเราก็ถึงแยกชะอำแล้วนะครับ ประมาณ 25 กิโล ตอนนี้อยู่ 24 กว่า ครับก็จะเข้าสู่ระยะ 30 กิโลนะครับ หน้าไมล์ก็ 1111 นะครับ ก็ 40 กิโล นะครับ หน้าไมล์จะอ่านได้ 40 กิโล ระยะจริงก็ 30 กิโล ตอนนี้ก็แบตเตอรี่ยุบลงมา 2 ขีดแล้วนะครับ ที่ GPS 30 กิโล นะครับ ก็ยุบมา 2 ขีดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ 40 กิโลเมตร GPS นะครับ ก็ ระยะทางที่หน้าไมล์อยู่ที่ 1,124 นะครับ ออกจากที่ร้าน 1,071 ครับ เริ่มยุบแล้วนะครับ ขีดที่ 3 ครับ ครับ ยุบหายแล้วครับ ขีดที่ 3 ก็ประมาณ 40 โลนะครับ 3 ขีด ขีดแรก 20 ขีด 2 30 ขีดที่ 3 40 นะครับ ที่ความเร็ว เต็มที่นะครับ จริงๆแล้วก่อนจะเป็นคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้วิ่งลองวิ่งจากหัวหินไปชะอำเนี่ยมา 2-3 รอบแล้วนะครับ ก็ ผมว่าระยะทางที่ วิ่งได้เนี่ย 50 กิโลเมตรเนี่ยเป็นระยะทางที่ ทำได้นะครับ แต่ไม่เคยวิ่งจนแบตเตอรี่หมดแล้วก็ตัดนะครับ ก็ โดยสภาพทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางราบนะครับ ไม่มีสะพาน ไม่มีเนิน ไม่มีอะไรนะครับ นั้นระยะทางที่ ใช้ของแต่ละท่านนะครับ ที่ซื้อรถไปเนี่ย ก็ต้องดูสภาพพื้นที่นะครับ ถ้ามีเนินมีเขา มีอะไรเยอะๆนะครับ ที่ต้องขึ้นสะพานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ระยะทางมันก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการขึ้นสะพานก็เป็นการดึงกำลัง ของแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็อันนี้เป็นการทดสอบในทางราบนะครับ ที่ความเร็วสูงสุดตลอด แต่ก็ไม่แนะนำให้วิ่งจนแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็คำนวณระยะการใช้รถไฟฟ้านี่ต้องคำนวณระยะทางการใช้งาน ดีๆ นะครับ ครับตอนนี้ที่ 45 กิโล 46 กิโลนะครับ ก็ แบตเริ่มมีอาการยุบขีดที่ 4 นะครับ ยุบไปแล้ว ครับ ก็โดยสรุปนะครับ ขีด 1 จะยุบเมื่อขี่รถได้ประมาณสัก 21-22 กิโล นะครับ ขีดที่ 2 ก็ประมาณ 31-32 กิโล ขีดที่ 3 ก็ประมาณ 41-42 กิโล แล้วก็ขีดที่ 4 นะครับ เมื่อกี้ยุบไปที่ประมาณ 46 กิโล ส่วนความเร็วสูงสุดตอนนี้ที่หน้าไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 57 นะครับ ก็ที่ GPS ก็อยู่ที่ 48 การเร่งรถบ่อยๆก็มีผลต่อแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราขับขี่ด้วยความเร็วยาวต่อเนื่อง นะครับ ถ้า การใช้งานจริงที่ มีแยกเยอะๆ แล้วเราชอบบิด พุ่งออกตัวแรงๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกินพลังงานเยอะ นะครับ แล้วรถไฟฟ้าเนี่ยก็ คันเร่งเขา ออกตัวแรงอยู่แล้วนะครับเวลาออกตัวก็ถ้าอยากประหยัดก็ค่อยๆออกตัวนะครับ ค่อยๆให้รอบมันขึ้นไป ก็จะเป็นการประหยัด พลังงานได้ละทางหนึ่ง เวลาใช้รถนะครับ ก็ที่หน้าไมค์ก็มีสัญญาณเตือนว่าให้เริ่มชาร์จแบตได้ ก็อันนี้น่าจะถึงที่ร้านพอดีแล้วครับ